ฮัลโหลครับแม่ เรื่องบ้านเนี่ยคือว่าจริงๆแล้ว
โอ๊ยโอ๊ย
เฮ้ย อยู่ไหนวะ
นายล้วงอะไรของนายนะคะ
โทรศัพท์ผมอยู่ในเนี้ย
ทำอะไรของนายเนี่ยเฮ้ย
อยู่ไหนวะเนี่ย
ต้นหลิว ทำไมมันมืดไปหมดแบบนี้ล่ะลูก
แป๊บนะครับแม่
แล้วบ้านเช่าล่ะหาได้หรือยัง ในเมืองมันไม่ได้หากันง่ายๆนะ
เออ ครับแม่แต่ว่าตอนนี้สัญญาณไม่ค่อยดีเลยอะแค่นี้ก่อนนะครับ
นายนายบ้าปะเนี่ยเฮ้ย ว้ายนายฉันขอโทษอ่ะนายเป็นอะไรหรือเปล่าอ่ะมามาฉันช่วยนะ เออ เมื่อกี้เนี่ยนายบอกว่านายหาบ้านเช่าอยู่เหรอ นี่ไงบ้านที่ฉันเช่าอยู่ ใหญ่ปะ ส่วนนายเนี่ยอยู่ชั้นล่างตรงนี้นะแล้วฉันอยู่ชั้นสองข้างบนส่วนค่าเช่าก็หารกันคนละครึ่งก็แล้วกันนะ
เดี๋ยวนะ แล้วให้ผมนอนโซฟาเนี่ยนะ
ใช่ไง
งั้นผมขอออกน้อยกว่า สองพันได้ปะล่ะ
ได้ แต่ว่าฉันเนี่ยมีข้อแม้อย่างหนึ่ง นายเนี่ยห้ามล้ำเส้นฉันก็แล้วกันเพราะว่าเราสองคนอยู่กันคนละส่วนกันเข้าใจปะ
ก็ได้
นายมองหน้าฉันทำไมเนี่ย
อุ้ยอย่าฉันกลัวแล้วกลัวแล้วกลัวแล้ว
กลัวอะไรของนายเนี่ยฮะ เอามานี่สิลุง ลุง มองหน้าฉันทำไมฮะรีบกินสิ โอ้ย โอ้ย
ทำไมถึงเมาขนาดนี้เนี่ย ไม่ห่วงตัวเองบ้างหรือไง
โอ้ย ทำไมอ่ะ นายเป็นห่วงฉันเหรอ <laughs> ฉันล้อเล่นน่ะ <laughs>
สวัสดีค่ะ คุณไข่มุกใช่ไหมคะ เมื่อไหร่จะจ่ายค่ารักษาพยาบาลของแม่คุณคะ ถ้าเป็นอย่างนี้ต่อไปทางโรงพยาบาลขอยุติการรักษานะคะ
อืม นี่เงินผม คุณเอาไปรักษาแม่คุณนะ
เออนายรู้เรื่องแม่ฉันได้ยังไงเนี่ย ฉันคงรับเงินนายไว้ไม่ได้หรอกนะ อยู่ๆจะให้ฉันรับเงินนายฟรีๆได้ยังไงอะ
รับไว้เถอะนา ถือว่าผมให้ยืมก็แล้วกัน
เออ ขอบใจนายมากเลยนะ ว่าแต่ นายหาเงินเยอะแยะแบบนี้มาจากไหนอะ
เอาข้าวมาส่งครับ
ขอบคุณครับวางไว้เลยครับ
ไม่ต้องห่วงหรอก ผมหาเงินเก่งจะตาย
พี่มอส ถ้าพี่เอาเงินไปแล้วเนี่ยพี่สัญญาได้ไหมว่าพี่จะไม่เอาเงินไปเล่นการพนันอีกอะ
เออนะพี่เลิกเล่นตั้งนานแล้ว
เงินนี้เนี่ยมันเป็นเงินค่ารักษาพยาบาลของแม่ฉันเลยนะพี่
แล้วไงวะมึงนี่มันโง่จริงเลยวะเจ็บแล้วไม่รู้จักจำ กูละชอบจริงเลยกูจะเอาไปทำอะไรก็เรื่องของกูไม่ต้องเสือก
พี่มอสพี่มอส
อ่ะ ผมให้
นายให้เงินฉันอีกทำไมอ่ะนายเพิ่งให้เงินฉันเองนะ
ก็ ตอนตอนนี้คุณลำบากอยู่นี่ รับไว้เถอะ ผมเต็มใจ
ขอบใจนายอีกครั้งหนึ่งนะ ถ้าเกิดว่าฉันมีเนี่ยฉันจะรีบคืนให้นายเลย
ไม่เป็นไร
ถ้างั้นฉันขอตัวก่อนนะ
สมัยนี้คนเลวมันเยอะนะ อย่าให้ใครเขาหลอกอีกล่ะ
อืม
เก่งจริงเลย
อยู่เดี๋ยวนี้เลยนะ
ตะหลิว
เอ้า นี่มันไอ้หน้าโง่ที่ให้เงินเธอนี่หว่า
มึงอยู่ให้ห่างจากไข่มุกเดี๋ยวนี้เลยนะ
ตะหลิวเอามือออกจากพี่มอสเดี๋ยวนี้นะ
นี่มึงไม่รู้จริงใช่ไหมว่ากูกับไข่มุกเป็นอะไรกันนะ
ต้นหลิวฉันบอกให้ปล่อยไง
ขอบคุณให้พ่อบุญทุ่ม มึงนี่มันโง่จริงเลย ไปเลยที่รัก อะไร มึงเนี่ย
ต้นหลิวคนทวงหนี้มันจับพวกเราไว้อะนายช่วยฉันหน่อยสิ
ต่อไปนี้ผมจะไม่สนใจคุณอีก
ต้นหลิวต้นหลิวต้นหลิวช่วยฉันด้วยนะต้นหลิว ต้นหลิวนายอย่างเงียบสิต้นหลิว นายตอบอะไรฉันมาหน่อยต้นหลิวฉันขอร้องล่ะฉัน
โถ่เอ้ย
เออพี่โมโทษพี่
เออ
นี่มึงเอาเมียงมาช่วยเหรอ งั้นเอาเมียงเนี่ยมาขัดดอกหน่อยแล้วกัน ดอกหน่อยแล้วกันเฮ้ย
เฮ้ยหยุดด้วย
พี่พอด
เฮ้ย มึงจะไปไหนวะ
พี่ พี่
เพราะมึงคนเดียวเลยจับมันดิ
ช่วยด้วย ช่วยด้วย ตำรวจ
เฮ้ยพี่เอาไงดีวะ
หนีดิวะไป
ต้นหลิว นายเป็นไรไหมต้นหลิวฉันขอโทษนะต้นหลิว ทำไมนายต้องทำเพื่อฉันขนาดนี้ด้วยอ่ะ ต้นหลิว
มันเจ็บจนทนไม่ไหว
ต้นหลิวต้นหลิว
อยากบอกเหลือเกินยังรักเธอ
ต้นหลิว ต้นหลิว ต้นหลิว
แต่คงไม่มีความหมา
ช่วยด้วย ช่วยด้วย
ยเมื่อเธอนั้นไม่ต้องการฉันแล้ว
ต้นหลิวนายฟื้นสิต้นหลิว
คนที่ใจหล่นหายมันไม่มีเรี่ยวแรง